สวัสดีพี่น้องปองปายยามเช้า
เอาอีหลีดู
กินข้าวครับ กินข้าวยามเช้า อันนี้ลุงพลบ่แม่นลุงพลป้าแตนนะครับนี่ อันนั้นพี่โกพี่โก อันนั้นพี่เสียงพี่เสียง สายยาแต่ละคนต่างกัน กินข้าวครับแซ่บๆมาแซ่บๆนำกัน มื้อเช้ากับข้าว ปลาเครื่องโต ไก่ ข้อ สมห่อ มามามาพี่น้องมา นิ่งบ่
มาแล้ว
ใครมันยังบ่อายบ่เห็นเจ้าของ
โอ้ยมัน อะไรเนี่ย
บ่คือ
สวัสดีครับ พี่น้องครับ เอาเขาเบิ้ง
พี่น้องครับบ่ประยุทธ์ตัวนั้น
เออ
เฮ้ย
บ่ทั่วประเทศเด้อบ่
ยูทูบเลย ยูทูบเลย ไปยัง
สมครับสมสม
นี่สมนั่งอยู่นี่
พี่น้องก็ดูอย่างนี้ครับพี่น้องครับ คาราบาว
กินข้าวแล้วครับ พี่น้อง
พี่น้องเบิ้ลน้อง
พี่น้องจะไปทางไหนเนาะ
เรื่องมาก
ประตูนิ้วเขาต้องอาปากอ่ะ
สมเราแสบเขากินใช่ เอาไปก่อน
โอ้ยเอาไว้เฮ็ดตอนเที่ยงเนี่ยเขา
เฮ้ยกินนี่แหละ
เหรอ เพียง
กินไหม
กินข้าวกิน อาหารเส้น
เนี่ยมาม่า
เฮ็ดเรื่องอยู่บ่ เฮ็ดอยู่บ่ ไป
ไปเลยเนาะ เอาอีนี่ตัวเนี้ยว่าไม่เด่น
ของแท้ครับเขา พอหัวมา
ปลาอาปาก
เอาอีหลี
ว่ามันเย็นเย็น
กดเป็นอย่างเลยเนาะ จกมากกดรถบ่อยู่นี่มาจากกระเป๋า
แหมมันไหวเลย
กดค่าไว้พี่ แต่เงินเลย
แก้วพี่น้องเอ้ย เอาผมไม่มากิน
เมื่อวานลูกพี่ก็ไปกินเหล้ามาใช่ปะ
ไปซอยย่อบ่
เออ
ก็จะไปใส่หน้า
ทุกคนสิกิน
มีบ่จักสองใบว่าซั่น ไม่หยัง ง่วงนอนแฮง
เถียงนาบ่
เออ
คันอยากนอนละหาแต่เถียงนาดอก
บอกไปเอาอยู่หลังทั่วหาก็บ่เห็นบัด
เถียงนายังสิไปอยู่หลังสอง
ลูกพี่นั่งห้วยอยู่ หาให้เราเนี่ยหาบ่เห็น
เป็นแบบแนวก่อน
หือ
เลย2 นาที
บ่เป็นหยัง
ขึ้นไปแนวว่าซั่น
ไอ้ผมเขา
อ่ะ พี่เอาพี่เอาพี่
มา
เสียบ
ไปกินน้ำพี่น้องใช่ไหม
พี่น้องพี่น้องครับ
พี่น้องพี่น้อง
พี่น้องนั่งกินน้ำกันหลายอยู่นี่
พี่น้องก็บ่พี่น้อง
ตัดออกเขาดิ
พี่น้องที่
ตัดออกนะ
ตัดออกจากของมรดกครับ
เออ บ่ให้เป็นพี่น้องนั่นล่ะ
มามามา เดี๋ยวเอาหลายอยู่บ่คลิกไม่แน่
หายบ่
มันก็กำนึง
พริกบ่เผ็ด
พริกบ่เผ็ดคนอยู่เผ็ด
พริกอ่อน
มันมาต้นมากบ่ต้องทานเราต้งเขา4 โมงมันกินมันแล้ว
กำนึงพอดีเลย คือมันเหรอ
ว่ามันถอดออก
โอ้พริกตัวนี้พริกพริกพริก
มา
นะ พริกใส่กับสมมัน
นี่ปลาดุกด้วยหั่น
เอาเห็นอยู่สมก็เป็นเอ็นดีแล้วมั้ง
โอ้ยเขากล้องให้แน่
ติดเอ็นติดมัน
อืม
เหรอ นี่แน่นอน
ฝนตกมันบืนมาเลย จับมาปิ้งเลย
ใจหันนี่จ่อยบ่เขาอยู่ตรง
กล้องไปอยู่ระยะ
ว่าบ่ต้องทานเราส่งมาสวย
ไม่ยันกูเนี่ย
กินก่อนโลด
หากู
เชียงใหม่หยุดซ้
เขาก็ไล่เว้ย
อายุซ้ำอายุซ้ำ
กดเนี่ยไหม
เปิดแล้วบ่เย็น
อยู่ตรง
ทำโลนี่
ขนาดเราอวยนี่อวยไม่หาเรา
นายอยู่ตรงบัง
พริกพริกครับบักพริก นี่บักพริก
หูอยู่ครับ
บักพริกพี่น้องบักพริก
บ่ได้ว่าผมง่วงดอกแต่ว่า
เป็นผู้นี้ผู้เดียวแหล้ว เป็นดาราให้
สุดยอดได้ไหม ไป
นี่ถูกบอก
กินแล้ว
แต่ทายคือไอ้รุ่นเดียว ทายพ่อใหญ่วอนแน่ พ่อใหญ่กาดตู่แน่ฮะ
แบบก็คัก
เอาแบบคักๆเลยแน่ทายเอาแต่แบบนั้นได้แล้ว
เรื่องเหนือมีปะ
เรื่องกับบางครั้งบางคราว ส่วนมากจะทายเอากาดตู่ลง
เขาไปนั่งไก่แล้วได้บ่ เพื่อน อีเรื่อง
เรื่อง
เกิดเมื่อวานจักสงครามโลกที่สามที่มา
แม่นอยู่
สงครามโลกครั้งที่สาม
ต้องบอกเรื่องอะไรเนี่ย
บอกแต่พวกยูเครนรัสเซีย อยู่หุ่นได้ยังกับเขา
ยันมันสูงนะยันมันสูง
โอ้ย
เขาบุกมือนะเบิ่งข่าวเราแบบ
พ่อเราแม่เรามาเฮ็ดงานอยู่ชั้น3ชั้น4มันว่าขึ้นชั้นร้อยนี่มากมาก
คนจบสูงเนาะ
จังว่า
ปืนเดียว
ขึ้นไปเสื่อมเด็กอยู่เทิงชั้น4โอ้ยมักแฮง เทิงชั้นร้อยตกสูง แมวรถ
เอาเห็นเนาะ
เห็นอยู่เห็นอยู่ ของดีวะ ตัดเนาะ
สัตว์ดีเลย
กล่องมันสัตว์เดี๋ยวคนจะไปสัตว์ได้มุนเนี่ย
เดี๋ยวมาเอา
เอาเรียกว่า
เอาหน้ากล้องลูกพี่
สวัสดี สวัสดีพี่น้องของไปผมนี่แหละ
เนี่ยว่าไปครับพี่ครับ
แท้ของแท้
ของแท้
ของแท้
ยิ้ม
ยิ้มไม่เห็นหมด
เห็นเดาดอก
เห็นอยู่ เห็นอยู่คลิปนึง
ไม่ดีกินเราจังแซ่บ
ไปบอกเขาว่าเจ้ารีกิน
อยู่รีกินบ่เขาเลย เขาจะส่องเพิ่มมาดิ
ลงค่อยลงเลยลงตัวหลุมจับต่อลงลงเทียนึงเดี๋ยวดีกัน มาตัวละบาทเลย
ห่วย ไปสองตัว
ไปกินเที่ยง
โอ้ยสิ่งลักษณะได้
ซึ่งอีก
เออรูดไปรูดมาเอาไปได้
<laughs>
อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยอิ่มแล้ว
ไฟแดงกันยังสิไป พวกเขาที่บาท ไปอีหลี ไฟแดงกันยังไปตุ๊กๆขึ้นมา
เนาะผู้หญิงขับรถ เราบ่ตรงไฟแดงเรา
อันตรายแนวเลย
ทำไมเราไปเรียก
เพิ่งแนวผู้เฒ่าแน่เนาะ
ไปบ่ถึงไฟแดงนะ
ตุ๊กๆอยู่กลางถนน
ตุ๊กๆขึ้นมา
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ย
เรา
อูเขาอูน้ำชาวดูโฮม
มาพี่บาทนี่
แล้วอูเขาอูน้ำยามมื้อเช้าก็แม่นอยู่นี่ บ่ายก็อยู่นี่โอ้เที่ยงก็อยู่นี่ ที่เอิ้นฮ้าน เมียจอยเมียจอยนี่เบิ่งเด้อครับ ไปผ่านมาแวะมาก็ซื้อเด้อครับเด้อ
เยินบ่
ครับ
มันที่หนึ่งเปิดอาราด
สิไปไสล่ะ
ไปอยู่ชมภูเขาหุ่นเด้อ
ห่วยถึงรางวัลที่หนึ่งนี่ไปอยู่ภูเขา สวัสดีครับพี่น้องปองไป